มาดูที่ เฟซบุ๊ก ประชาชนทางบ้านบ้างเนาะ เฟซบุ๊กหมอเขียวแฟนคลับ คุณพงษ์บุกผาหนูรักกราบคารวะอาจารย์ค่ะ โคกหนองนาโมเดลที่บ้านที่นครศรีธรรมราชได้ผลดีมากค่ะตอนขุดโคกแนะนำพี่ชายให้นำ เศษไม้กิ่งไม้วางรองก่อน แล้วดิฉันแล้ววางดินทับตามที่อาจารย์เคยแนะนำไว้ ลงทุนจ้างตัดต้นไม้ที่มีอยู่ ผลที่ได้ตอนนี้ต้นกล้วยน้ำว้าโตกว่าปกติเครือก็โตมะละกอผลดกเต็มต้นชัยยาต่อต้นมีหลายยอด ยอดมาก มีหลายยอดมาก ลูกหม่อนดกเต็มต้นโดยที่ไม่ได้เติมปุ๋ยเลยและยังมีต้นไม้ผลไม้อื่นๆอีกที่กำลังโตอีกหลายชนิด ในอนาคตคงมีให้ได้เก็บเกี่ยวอีกมากกราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะอ่าดีมากถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว ป้ายานางนะ จงกดบัวสายธรรม กราบคารวะอาจารย์ค่ะข้อหนึ่งสติสัมโพชฌงค์จักแก้วคือจักสี่ใช่ไหมคะ ก็จะว่าใช่ก็ใช่นะแต่จริงๆแล้วนี่จักสี่นี่เป็นองค์รวมของการ องค์รวมของการเข็นกงล้อธรรมจักรก็เข็นด้วยนี่แหละนะเข็นกงล้อธรรมจักรก็ด้วยตั้งแต่องค์ที่หนึ่งนี่แหละนะก็ได้นะสติสัมโพชฌงค์ ไปเรื่อยๆก็ทุกองค์นั่นแหละนะจริงๆทุกองค์อันนี้มันจะคนละอันจักจริงๆจักสี่นี่คือองค์รวมทั้งหมดนะจักสี่นี่คือองค์รวมทั้งหมด นะของ มิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์มี จักสี่นี่ก็จะมี สถานที่ใช่ไหมมีสถานที่ที่เหมาะควร นะองค์ประกอบลงตัวหมดสถานที่ที่เหมาะควรมีการคบสัตบุรุษนะการคบสัตบุรุษมีการ ตั้งตนไว้ถูกต้องนะตั้งตนไว้อย่างสัมมาทิฏฐิอย่างถูกต้องแล้วก็มีบุญเก่าที่ชำระกิเลสไว้ก่อน นะมันเป็นองค์รวมเป็นองค์รวมของการเข็นกงล้อธรรมจักรนะ ส่วนสติสัมโพชฌงค์นั้นจะเป็นหนึ่งในการปฏิบัติในเป็นเสี้ยวหนึ่งของการปฏิบัตินะจะเป็นคนละอย่างคนละประเด็น นะ จักแก้วนะก็คือจะเป็นสิ่งที่จะไปตัดสิ่งนั้นสิ่งนี้นะไปสลายสลายสลายสิ่งที่ไม่ดีนะจักแก้วจะไปสลายสิ่งที่ไม่ดี จาก เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม คุณนาศีลละอองดาวสง่างามกราบคารวะอาจารย์ค่ะวันนี้อาจารย์ว่าปลูกผักให้ใส่ศีลด้วยพืชผักจะงามใช่ค่ะเมื่อวานมีคน มีคนมาถามหนูว่าพี่ดาวใส่อะไรพืชผักติดผลดีงามจังหนูตอบว่าใส่ใบไม้ที่หล่นลงมาและอินทรีย์วัตถุ หนูลืมตอบไปว่าใส่ศีล ร่วมด้วยเนาะเออคราวหน้านะคราวหลังนะมีคนมาถามหนูจะตอบว่าใส่ศีลด้วยค่ะเออใช่ใช่ต้องตอบว่าใส่อินทรีย์วัตถุด้วยแล้วก็ใส่ศีลด้วยนะใส่อินทรีย์วัตถุและใส่ศีลด้วย ขอบคุณอาจารย์ที่ให้ปัญญากราบสาธุค่ะตกลง คุณจาริยาจันภักดีกราบคารวะ อาจารย์ค่ะเจริญธรรมพี่น้องค่ะที่บ้านทำตามที่ ที่เรียนทำตามที่เรียนกับพวทตอนนี้ อยู่กิน สมบูรณ์แถมได้แบ่งปัน ตกลงนะ อนุโมทนาได้แบ่งปันเพื่อนบ้านค่ะว่างั้นอนุโมทนาด้วย ยูทูป หมอเขียวทีวีคุณวีโววีโว พฤติกรรมที่ไม่ดีของเขาทำให้เราฉลาดขึ้น รู้ว่าเรายังโง่อยู่มากเผลอสติโกรธโมโหอย่างแรงกล่าววาจาที่ไม่ดีตามอารมณ์ กระทบกระเทือนทางวิญญาณจะไม่เผลออีกแล้วค่ะเจ็บทั้งคู่คนมีปัญญาทำอะไรก็ง่าย ได้ประโยชน์คนโง่ ทำอะไรก็ยากเป็นโทษมีพิษไปหมด สาธุค่ะมีความสุขที่ได้ฟังอาจารย์ทุกวัน กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะอ่าตกลง นะ อ่าอ้าวตกลงนะอ่าดีแล้ว รายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน